สวัสดีครับ พบกับการทดสอบสินค้ากับร้าน Music Support ครับ ร้านที่คุณสามารถซื้อเครื่องดนตรีแบบผ่อนได้โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตนะครับ วันนี้เราอยู่กับกีตาร์แบรนด์ Soloking อีกรุ่นหนึ่งครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ชื่อว่า เอ็ม ที วัน นะครับ ก็โครงสร้างก็เป็นทรง Tele แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น scale length ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ยี่สิบสอง fret fret เป็น jumbo body เป็น alder คอเป็น Canadian Maple นะครับ fretboard เป็น rosewood นะครับ ตัวลูกบิดเป็นแบบเป็นแบบวินเทจ งานเรียบร้อยสวยงามมากนะครับ งานสีทำได้ดีมากแล้วก็ข้างหลังรุ่นนี้จะไม่มีเว้า นะครับ ก็ถือว่าเป็น original Tele จริง ๆ เลยนะครับ แต่สีสวยมาก มันเด่นตรงที่pickguard ขาวกับที่มีตัว binding ขอบๆตรงเนี้ยนะครับ เอาเราจะลองฟังเสียงกันครับ ที่ตัวที่ clean sound ก่อน เริ่มที่ตำแหน่งตัว neck นะครับ ผสมครับ แล้วตัว bridge ครับ กลับมาที่ตัว neck ครับ ไปฟังเสียงแตกครับ ตำแหน่ง bridge ครับ ผสมครับ bridge ครับ พอ setup ดีพอ setup ดีก็ทำให้เล่นง่ายนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยคอนเซปต์ของความเป็นกีตาร์ custom shop นะครับก็คือต้องเนี้ยบออกจากร้านทำทีละตัวอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ผมไม่แน่ใจไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงพิถีพิถันกับกีตาร์ได้ทุกตัวขนาดนี้ ก็เป็น standard ใหม่ของกีตาร์นะครับ น่าใช้ฮะน่าใช้ก็เป็นตัวเลือก อีกตัวหนึ่งสำหรับในตลาดนะครับ แล้วก็นอกจากกีตาร์แบรนด์นี้นะครับร้าน Music Support เราจำหน่ายทุกแบรนด์นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดเงินผ่อนนะครับ จะใช้บัตรเครดิตรูดออนไลน์อะไรประมาณนี้ก็ยังสามารถบริการส่งถึงบ้านนะครับ ในช่วงโควิดอย่างนี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากเชื้อโรคร้ายครับ วันนี้ลากันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ